สวัสดีครับอยู่กับช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะครับเช้านี้เช้าเลยก็ มาสด้านะครับ bt50 Pro สตาร์ท บิดสตาร์ทเงียบนะบิดสตาร์ทเงียบก็ไปยกมาจากบ้านลูกค้านะครับเป็นลูกค้าอยู่แถวบ้านนี่แหละฮะ สตาร์ทเงียบเลย เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ลุงเขียวก็ยัง ใช้งานได้ปกตินะครับ สตาร์ทไฟไม่หมดก็กลับมาก็ต้อง ทำงานนะครับกลับมาก็ต้องทำงาน รีบทำงานนะ หาเงิน เดี๋ยวเมื่อเช้าไปดูแล้วเมื่อเช้าผม เมื่อกี้ไปดูมานะครับ ไปดูมาเอาเครื่องมือไปด้วยนะครับนี่เอาเครื่องมืออะไรไปตรวจเช็คด้วยนะครับแต่ทีนี้ มันทำไม่ได้นะครับต้อง ยกกลับมาบ้านนะครับยกกลับมาบ้าน เวลาจับโซ่นี่ก็ต้องระวังนะครับ จับโซ่อย่างเงี้ยเวลาจับโซ่ก็ต้องจับระวังนะครับ จับเต็มมือไม่ได้เลยนะ จับข้อห่างๆนะครับเพราะสลิงนี่ ไว้ใจไม่ได้นะ ถ้าเป็นลูกค้า อยู่แถวบ้านนะครับลูกค้าประจำนี่ก็มีหลายคนนะก็จะประมาณนี้แหละครับพอ ถ้าไปทำไม่ได้ผมก็ยกกลับมาบ้านนะครับเพราะว่างานที่บ้านก็มีเราไม่มีลูกน้องนะครับ ไม่มีลูกน้อง ข้างนี้มันล็อกไงวะล็อกผิดนี่วะ อันนี้เอาลงแล้วนะครับก็เอา สามเหล็กสามขาค้ำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะได้ทำกลางแดดนะครับ ก็ต้องรื้อไดสตาร์ทที่ตรงก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ลดอายุ หลายแสนโลแล้วแหละนะครับ ขยับออกก่อน แหม ติดอยู่หน่อยนึงแม่ไม่ยอมออก เอาลงเรียบร้อย ก็เป็นเครื่อง 2.2 นะครับ Mazda bt50 Pro เหมือน Ford เลย อันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ จะเปลี่ยนมาเป็น FB นะ จริงๆท้ายดีก็ต้องเป็นแบตดินนะครับขั้วจม หรือว่าดีกว่านี้แต่อันนี้ก็โอเคอยู่ เดือน9เอ้ยวันที่9เดือน10 67ติดเงียบสตาร์ทเงียบกิ๊บนะ เดี๋ยวให้กลับมาเช็คนะฮะแล้วก็มี Honda เมื่อวานทำวีโก้นะครับมันทำวีโก้คลิปที่2ก็ไม่ได้ทำเพราะหลังตรวจเช็คแล้วก็คือ วาล์วยันหมดเลยนะ ตอนเช้าก็สตาร์ท เคกนะครับเพราะวาล์วยัน ส่วน Honda คันนี้ก็ ไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับ ไดไม่ชาร์จไดชาร์จไม่ทำงานไดชาร์จไม่ชาร์จ ส่วนวีโก้คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้เองนะครับ เปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่างนะครับมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดังออดแอดออดแอด นะครับข้างนี้ครับเอาจระบีอัดเข้าไปเงียบเลย แต่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่นะเพราะว่าลูกหมากหลวมแล้วนะครับก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะครับคลิปสั้นๆวันนี้ งาน 3-4 คันนะครับก็ ทำไปครับหาตังค์ก่อนต้องรีบหาตังค์ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ